สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารับชมเกมของผมเองนะที่เพิ่งเล่นเมื่อวานนะครับ เป็นรายการรับเชิญของ 16 เซียนนะเป็นเกมรอบ 8 คนนะครับ ผมเล่นเป็นหมากขาวนะปะทะกับเซียนเต็นท์นะครับ โอเค ผมเปิดไม้ยงขวานะ ตามสไตล์ โอเคเซียนเต็นท์เขาก็รับด้วยม้าเทียมนะ แล้วก็ผมก็ใช้โอกาสแทงเบี้ยสูงไปนะครับ เพราะว่ากินพื้นที่ไม่มีอะไรเล่นเป็นตาม opening ปกตินะครับ โอเค เขาเดินตัวนี้น่าสนใจนะ ไอเดียคือว่า ปกติเนี่ยม้ายงขวาเบี้ยสูงเนี่ยมันก็ต้องเสริมเบี้ยสูงให้มันแน่นนะครับ แต่ทีเนี้ยเขาก็จะสูงผมคืน ต้องมาดูกันว่าสูงตรงกลางกับสูงตรงนี้อะไรจะดีกว่ากันนะ ผมก็เดินไปเลยนะครับ รอวัดดูว่าเขาจะแทงไหม เขาก็แทงมาเลยนะครับ ผมก็ขึ้นโคนนะ แล้วทีนี้เขาก็ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมก็เลยแซะตัวนี้ เพราะว่าไอเดียคือจะกินนี่เขากินไม่ได้ เพราะเราจะกินเรือฟรีนะครับ เขาก็เลยหลบเรือ <coughs> โอเค ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เขามีสวนนะเขาต้องการที่จะลอยเบี้ยตัวนี้นะครับ แล้วก็กิน แล้วก็กินกินแล้วหงายขึ้น เอาง่ายว่ามีสวน เพราะฉะนั้นผมเลยต้องขึ้นมา เพราะว่าถ้าลอยมาผมกินกิน แล้วผมก็กินก่อน แล้วก็โขนไล่เรือเรือ แล้วก็กินฟรีได้อะไรอย่างนี้ เขาขึ้นขุน ผมก็แทงปิด เพราะว่า คือถ้าผมไม่แทงปิดเนี่ย อนาคตเนี่ย ถ้ากินเปิดเนี่ยเขาอาจจะ มายึดครองเรือคืน เพราะผมแทงปิดเนี่ยกินพื้นที่ กินพื้นที่ตอนที่ผมเคยบอกมา2สูงมันดีนะครับ อันนี้ก็คือ2สูง โอเคเม็ดมา แต่ว่าเหลือสูงเดียวแล้ว กินนะครับ กินแล้วก็ ทิ่มตัวนี้ เพราะว่า ถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยเขาอาจจะเดินตัวนี้ แล้วก็ นึกภาพนะฮะ ถ้าผมไม่กันนะ for example ถ้าผมไปเดินอย่างเงี้ย อาจจะเจออย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ไอเดียคือต้องการกินให้เป็นแท่นแล้วก็เอาโคนเลื้อยมาสู้กันนะครับ มันก็จะสูสีกัน พอสู้กันได้ ผมเดินริมกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ออกหน้าม้า <coughs> ทีนี้เขาเดินสกัดนะครับ คือสีดำค่อนข้างจะเล่นหมากแบบ โซลิดแล้วก็อุดหมากนะครับ ฉะนั้นจึงตีได้ยาก โอเค ขึ้นขุน ถอยมา ถอยโคน ไอเดียคือ แล้วก็ระเบิดออกไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าใช้เวลาตียาก และสาเหตุที่ผมยังไม่อุดหมากเพราะผมกลัวว่าเดี๋ยว เขาจะอุดหมดเลย แล้วคือแบบไม่เล่นอะไรกันเลย ผมอาจจะเก็บทางไว้เพื่อให้เม็ดมันไหลเข้าได้ หรือโคนมันไหลเข้าได้ในอนาคตเล็กน้อยนะครับ ที่ยังไม่รีบปิด เพราะว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะผมดูจากเจตนาแล้ว ตัวคู่ต่อสู้ของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นแบบอุดๆเลย ฉะนั้นผมชนะได้ยากนะครับ โอเค แต่ว่า ผมต้องการที่จะย้ายเรือ ก็เลยไปละ ทีนี้ผมอาจจะขออนุญาตเดินเร็วๆนะ อาจจะเดินมุกไม่เป๊ะแต่ไอเดียประมาณคล้ายๆกัน คือต่างฝ่ายต่างก็เดินกันไปนะครับก็ระเบิดออกไปกินกิน เพราะว่ามันไม่ระเบิดก็ไม่รู้จะเข้ายังไงนะครับ ไอเดียคือผมต้องการที่จะไปทางนี้ไปทางนี้แล้วก็หาทางเข้าไปครับ แต่ก็ยังไม่ง่ายหรอก มันเป็นแค่ไอเดียนะครับ เรือมาเม็ดมาประมาณนี้ แล้วก็อยู่กันประมาณนี้ อยู่กันแบบแต่ว่ามุกไม่เป็นอาจจะมีผิดพลาดบ้าง ไม่ได้เห็นเกมจริงโอเคก็จะตั้งทรงอยู่ประมาณนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เหนียวแน่นมากๆเลย คือเขาจะอยู่แต่ข้างใน เป็นสถานการณ์ที่ตียากนะเพราะว่าเป็นเกม30นาทีด้วยนะแล้วก็ ผมก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วมาจากเกมรอบ16คนเพราะว่าโอ้โหเจอมือเหนียวเลยคือเจอมือเหนียวทุกรอบเลยก็เลยแบบ เหนื่อยเพราะถ้าหมดแรงก็ตีไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย โอเคขึ้นโคนมาตั้งรับไปหมดเลยนะคือผมก็เดินเล่นอ่ะจำได้แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้หรอกคล้ายๆประมาณเนี้ยทรงเนี้ยแต่ต้องมีสภาพประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ ยืนกันเนี่ยยืนกันแบบนี้เลยแบบกันทุกดอกเลยคือกันทุกจุดอ่ะ สุดๆอ่ะโคตรแบบสุดๆของแข่งการป้องกันอ่ะอย่างเดียวเลย นะแล้วก็ประมาณเนี้ยแล้วเขาก็เอามาอุดอีกตัวด้วยนะเอาโคนมาอุดอีกตัวด้วย แล้วก็มาต่ออะไรประมาณเนี้ย ทีนี้เนี่ย เป็นช็อตสำคัญ คือ ถ้าผมกินเนี่ยอาจจะไม่ดีเพราะว่าเขาจะเบี้ยกินแล้วเป็นทางโคน ให้เขาขึ้นมา ผมรู้สึกว่าผมเดินอะไรประมาณเนี้ย ผมถอยม้าทีหนึ่ง เขาถอยโคนไอเดียก็ชัดเจนอ่ะ ผมว่านะจุดๆหนึ่งเขาต้องการสลับโคนเนี่ยสลับโคนแบบเนี้ยอาจจะเผลอๆอาจจะสลับม้าเนี่ยเผลอๆต้องการสลับม้ามานี่โคนขึ้นโคนขึ้น มากินมากินมาต่อทิ้งต่อต่อทิ้งต่อทิ้งต่อทิ้งนะครับแล้วก็น่าจะเสมอกันอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีคือ จะแหกหมากยังไงดีถ้าไม่ทำอะไรมันก็เสมออยู่แล้ว ก็เลยกินเลยไอเดียคือว่า รอดูว่าเขาเอาอะไรกิน คือถ้าเขาเอาม้ากินเนี่ยผมก็เอาโคนไล่ได้แล้วก็อาจจะเสิร์ฟมาแล้วก็ระเบิดออกไป ก็จะได้พื้นที่ที่ มากกว่าแล้วก็น่าจะเป็นต่อแต่ไม่รู้ชนะไหมนะครับแต่ก็ดูดีมากนะครับ หรือถ้าเขาเอาเรือกินก็ไอเดียเดียวกันผมก็จะไล่นะครับแล้วก็ เสริมม้าไปแล้วก็พุ่งไปนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าในเกมเซียนเต้นก็เลยเอาเบี้ยกินนะผมก็เลยยกม้าขึ้น นะครับ โอเค แต้มนี้เนี่ยเซียนเต้นเขา blunder นะ น่าจะถือว่า blunder เพราะว่า เขาเดินโคนตัวนี้ ซึ่ง ก็เหมือนจะดีนะคืออารมณ์เหมือนจะเอามายึดแท่นน่ะแต่มันทำให้ผมมีโอกาสที่จะเข้าไปตีทำเกมนะจริงๆที่เซนเตนน่าจะเดินคือม้ามาต่อนะครับคือต้องบอกก่อนเบี้ยอย่างเงี้ยไม่ work นะเพราะว่าผมจะสลับตัวอย่างงี้ม้าสลับ ลงโคนมาแล้วก็ม้าไปลง มาสลับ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 เอาไปลง แล้วมันก็จะปั่นป่วนมากเรือออกคลองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีโอกาสแพ้สูงนะครับ ถ้าจะเดินอย่างงี้ ถ้าจะเดินต้องเดินแบบอารมณ์เหมือนแบบอย่างนี้เลยถ้าจะเดินอุดนะครับ แล้วพอถ้าสมมติเรากินเนี่ยกินกินกินเข้าไม่ได้นะครับเป็นเม็ดก็จริงแต่ว่า จะอุดหมดเลย ทุกตัวที่อุดจะอุดได้ก็คืออุดหมดเลย ก็น่าจะเสมอกันคือผมก็วัดดวงแล้วกินเข้าไปเพราะว่ามันไม่รู้จะทำไงแล้วนะครับ ทีนี้ เซนเตนเขาเดินโคนขึ้นทีนี้ก็เลยเป็นจังหวะของผมนะ ผมก็เลยลอยเบี้ยไปนะครับ แต้มนี้ทำให้แบบว่าผมมีโอกาสที่จะกลับมาชนะอีกรอบหนึ่งเพราะว่า เขาไม่สามารถเดินอย่างนี้ได้เพราะถ้าเดินเนี่ยผมจะเดินเรือมานี่แล้วเดี๋ยวกินนี่แล้วเอาม้ากินเบี้ยฟรีได้แล้วชนะเลย หลังจากเดินตามนี้ก็เลยเป็นแต้มว่าเขาเลยต้องกินนะเขาก็เลยกินนะครับเพราะว่าไม่กินนี่ผมกินแล้วผมเป็นทางโคนแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้โคนผมไม่ติดแล้วสามารถขึ้นได้แล้วเม็ดด้วย โอเคเราก็ขึ้นไปเพื่อขู่กินเบี้ยฟรี เขาขึ้นมาผูกผมก็เรือตรงนี้ไอเดียคือเปิดเม็ดแล้วกินเบี้ยฟรีเขาผูกขึ้นมาผมเม็ดถอยเอาละเขาเดินเรือนี้ต้องบอกก่อนนะครับไอเดียนี้ผมกินไม่ได้เพราะถ้ากินจะเจออย่างนี้ เราก็จะเสมอกัน นะครับ แล้วเขาพร้อมที่จะแลกเราเสมอ พออย่างนี้แล้วเรือมาผมก็เลยโอเคขึ้นเม็ดนะครับทีนี้เขาเดินเรือย่อมาผมก็สอนไอเดียคือจะกินนะครับแล้วก็กะว่ากินกิน กิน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  เรือกินแล้วก็ ผูกกินเบี้ยด้วยแล้วก็ซ้อนเป็นการซ้อนเรือไปด้วยนะครับ เซนเต้นก็เลยเอาเรือผูกนะครับนี่ผมก็ย่อเรือไอเดียคือว่าคือ ผมรอดูเชิงก่อนว่าเขาจะทำไงเพราะว่าผมมีไอเดียว่าคือกินเข้าไปเนี่ยที่ไม่กินเพราะว่ามันอาจจะเสมอครับ ต้องลองนึกสภาพว่าต่อให้ท่านกินเข้าไปเนี่ยนะดูนะ คือสู้สู้ท่านอยากแลกทุกตัว มันชนะยากนะครับเพราะว่า ดำก็จะต่อตัวไปเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับฉะนั้นเราก็ต้องใช้โอ้อาจจะต้องใช้ไอเดียซึ่งอาจจะชนะได้ก็ได้หรืออาจจะไม่ชนะก็ได้แต่มันยากนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็เลยเดินรอเชิญดูว่ายังไงเพราะว่าเผื่อจะสลับไอเดียว่าเรา maybe ผมอาจจะเปลี่ยนใจเอาม้าไปอย่างนี้ม้าขึ้น ไปจับโจมตีโคนอะไรก็ว่าไปทีนี้เซนเตนเขาเดินตัวนี้ซึ่งถือว่าเป็นแต้มที่ blunder นะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากที่ต้องลองกดหยุด pause วิดีโอดูว่าขาวเดินอะไรดีนะครับ โอเคใครที่อยากดูก็กดต่อใครที่อยากคิดก็หยุดกดหยุด pause วิดีโอไว้แต่ใครที่อยากดูก็ไม่ต้อง pause โอเคไปกิน แล้วแต้มนี้เป็นแต้มที่ทีเด็ดมากคืออย่างที่บอกเมื่อกี้คือถ้าเราเอาม้ากินเนี่ยนะ มันก็แลกหมดอ่ะมันก็เสมอนะครับมันจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ท่านที่อยากคิดลองคิดดูว่าเดินอะไรโอเคส่วนท่านที่อยากดูก็โอเคท่านที่อยากคิดก็กด pause นะโอเคไปต่อนะครับเอาเรือกิน โอเค แล้วแต้มนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า งงน่าจะงงกันว่าอ้าวแล้วเรือไม่ฟรีเรือไม่ตายเหรอก็ใช่ครับแต่ว่าเรือเอาม้ากินไม่ได้แต่ในเกมเซนเตนก็พลาดแล้วเอากินนะ เขารู้สึกว่าเขาจะกินประมาณนี้เอา ม้ากิน ใช่แล้วผมก็เลยเอาม้าตัวนี้กิน นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันคล่อมสองเรือนะครับโดยมีเบี้ยขวางอยู่ก็เลยเรือฟรี แต่ผมเส้นเรือเท่ากับผมได้ม้าฟรีผมก็กินนะก็มีม้าตัวใหม่ไปคล่อมสองเรือแล้วก็เลือก save ได้แค่ตัวเดียวนะครับ เรือก็เลยตายนะเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงชนะเกมนี้จริงๆมาดูกันว่าจริงๆเขาควรเดินอะไรสมมติว่ายกตัวอย่างเช่นสมมติเขาเดินนี่ผมก็ถอยเรือ ที่นี้สีขาวนี่ก็ผมก็มองว่าชนะนะเพราะว่า ไอเดียผมไม่ใช่เข้าไปนี่หรอกเพราะว่ามันแลกทุกตัวมันเสมอนะครับมันยากครับ ไอเดียคือถอยม้ามานี่แล้วม้าไปยืนนี่ พอม้าไปยืนนี่เรือต้องหลบแล้วมันอาจจะได้ครองเรือเพิ่มได้โจมตีเพิ่ม ได้จังหวะนะครับเราก็น่าจะมีโอกาสที่จะชนะได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook และก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือของเราก็สามารถ สั่งซื้อได้นะทาง Facebook คุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook หรือทางเพจ Facebook คุยหมากรุก ไม่ใช่คุยหมากรุกสิ หมากรุกไทยคารวะผู้ใฝ่รู้ก็ได้นะครับส่วนคอร์สเรียนผมก็มีนะมาขวาสู้ทุกรูปมาขวาตีมาเทคู่กลางมาขวาตีมาซ้ายและมาขวาตีมาซ้ายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ